สุดท้ายก็ต้องจากกันไปที่ผ่านมานั้นจะมีความ,มหมายเลยในตอนนี้ผมจะอยู่ข้างกายเองเ,อเ,อเ,อเอจ้านั้นเลือกเขาส่วนค่อยก็ต้องทนอยู่กับความเศ้าที่ผ่านมาบ่มีความหม,มายใดๆมาเมื่อนี้เจ้าต้องการจะมีใหม่เจ้าจากไปแบ,บ,บ่โนหุนขึ้นมาดักจือนั้นที่เจ้าทิ้งไปคนก็เริ่มเปลี่ยนแปลงให้เป็นคนใหม่มันอาจจะมีความหมาย เพื่อยอยากให้เจ้ากลับมาถึงว่ามันจะมีค่าเห็ดเหตเจ้าต้องเปลี่ยนใจแต่ก็อยากให้ผู้เอาไว้เจ้าเปลี่ยนดังลม,มหายใจมันก็มีสิ่งใดที่จะมาแทนได้เจ้าเปลี่ยนดังลมหายใจมันก็มีสิ่งใดที่จะมาแทนได้มันคงจะมีอีกแล้วความหักที่แสนหวานเหลือแต่เพียงความทรมานที่เหตดให้คอยต้องเจ็บซ้ำมันอาจจะคงเป็นเวทกรรที่คอยเห็ดมาแต่ตั้ต้า,าก่อนคอยเลยอ,อยากขออ้อนวอนอยากให้เจ้านั้นกลับมาขอได้บอแต่มาได้บอขอได้บอ ท้ายก็ต้องจากกันไปที่ผ่านมานั้นจะบมีความ,มหมายเลยในตอนนี้ผมเปเจ้าข้างกายเจ้านั้นเลือกเขาจนค่อยว่าต้องทนอยู่กับความเหงาที่ผ่านมาผมมีความหม,มายใดๆมาื่นนี้เจ้าต้องการจะมีไหมเจ้าจะจาไปแบบบ่หวนคืนมา